สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 ตุลานะครับ วันนี้จะมาบอกอาการนะครับ แก้ลายใบแตกแบบนี้นะฮะ ใครมีปัญหา เหมือนกันนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นี่ฮะลายมันจะละลาย ลงมาแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ สีมันจะแตกแบบนี้นะครับ ใครมีปัญหาก็ สามารถเอาสูตรปุ๋ยผมไปใช้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ ลายจะแตกแบบนี้นะฮะ อันนี้ใช้ไปเสร็จแล้วนะครับ ลายไม่แตกเลยนะครับ สีไม่แตกเลยนะฮะ ก็อันนี้ใบล่าสุดนะครับ สีมาเต็มนะครับไม่แตกเลย ก็มาดูกันเลยครับผม ใช้ตัวไหนอยู่ นี่นะครับ ก็จะเป็นอะมิโนนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ร้านค้าแปะไว้ให้นะครับ นี่ฮะ อะมิโนนะครับแล้วก็ แมกนีเซียมนะครับ ใช้คู่กันนะฮะ เป็นอาหารเสริมนะฮะ แก้ลายใบแตกนะครับสีแตกนะฮะ ก็ ขั้นตอนการใช้นะครับผมก็จะ ต้องมีสลิงนะครับ สลิงแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ใช้5หยด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้5หยดเหมือนกัน นะครับ ดูดใส่สลิงแล้วก็หยดใส่นี่นะฮะ ตัวนี้250 มิลลิลิตรนะครับ ก็อย่างละ5หยดนะครับ แล้วก็ผสมน้ำให้เต็มนะฮะ แล้วก็ลดไปที่โคนต้นนะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งนะฮะ ย้ำนะครับ ตัวนี้ อะมิโนเนี่ยฮะ ใช้5หยดนะครับ ก็แมกนีเซียมนะฮะ ใช้อีก5หยดนะครับ ผสมลงใน ขวดนี้นะฮะ250 มิล นะฮะ แล้วก็ลดบริเวณโคนนะครับ โคนต้นนะฮะ ต้นละ1ขวดนะครับ ต้นละ1ขวดเลย ระยะก็อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ ก็จะแก้ลาย จะแก้ปัญหา ใบแตกนะครับเอ้ยไม่ใช่ลายแตกนะฮะ จะแก้ปัญหา อันนี้หลังใช้นะครับ ลายก็จะมาแบบเข้มนะฮะ แล้วก็ไม่มีสีที่แตกเลยนะครับ นี่ฮะ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ใช้จะเป็นแบบนี้ครับ ใครเป็นเหมือนกันก็ลองนำเอาสูตรผมไปใช้นะครับ ผมใช้มาแล้วก็พอใจ เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ของร้านให้นะครับ สั่งมาจาก Shopee ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้ใช้จริงๆ พิสูจน์มาจริงๆ ก็ถือว่าเป็นคนแรกๆครับที่ออกมาบอกสูตรนะฮะ แก้อาการใบแตกนะครับ ลายใบแตกนะฮะ โอเคครับ นี่ต้นเจ้า10ล้านนะครับ ก็นี่เจ้านับตังนะครับ เจ้านับตังนี่ไม่มีปัญหานะฮะ สีมาเต็มสีเข้มเลยนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ฟอร์มกำลังสวยแล้วนะครับ ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในอวกาศนะครับต้นนี้ ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า เหมือนอยู่ในจักรวาลดวงดาวอะไรประมาณนั้นครับ รายละเอียดเยอะนะฮะ ก็อันนี้ใบล่าสุดของเจ้า10ล้านนะครับ ติดพายุมานะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพายุ นี่ก็จะเป็นฮาร์ปนะครับ ลายพายุลายเพ้นท์มาหมดครับ นี้ใบก่อนหน้านี้ครับ หลอดใหม่ก็มาแล้วครับ ก็ลายลำต้นนะฮะ นี่ฮะ นี่ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ